สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัย Lawyer Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะพูดกันในหัวข้อเรื่องถูกธนาคารหรือสถาบันการเงินฟ้องเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างได้รับประสบการณ์นะครับจากพี่นายนำชัยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับก็คืออยากจะถามพี่นายนำชัยก่อนเลยนะครับว่าหากมีหมายศาลเนี่ยที่เป็นเจ้าหนี้ที่เป็นธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยฟ้องไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราควรทำยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องดูที่หมายศาลนะครับว่าเป็นหมายอะไรนะครับ เท่าที่ผมจากประสบการณ์ที่มีการ ติดต่อโทรสอบถามเข้ามาก็จะ บอกว่าได้รับหมายศาลซึ่งหมายศาลก็มีหลายประเภทนะครับ ก็จะมีเริ่มต้นคดีเลยก็จะเป็นหมายเรียกและสำเนาคำฟ้อง ซึ่งมันก็จะมี หมายเรียกอยู่ด้านหน้านะครับ ดูที่ด้านบนซ้ายมุมซ้ายกระดาษที่เป็นของหมายนั้นมันจะบอกว่าเป็นหมายอะไรนะครับ ถ้าเป็นการเรียกครั้งแรกมันก็จะเป็นหมายเรียกแล้วก็จะแนบด้วยสำเนาคำฟ้อง อันนี้เขาเรียกว่าหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องนะครับ ซึ่งก็ต้องดูว่าศาลนัดวันไหน ซึ่งก็จะบอกในหมายเรียกนั้นนะครับ <coughs> พอรู้ว่าศาลนัดวันไหนแล้วนะครับให้เราไปดูในเนื้อหาว่าเขาฟ้องเรื่องอะไรนะครับ วันกู้เงินถูกต้องไหมวันที่มีการชำระหนี้ครั้งสุดท้ายถูกต้องไหมยอดเงินถูกต้องไหมพวกนี้เราก็ต้องตรวจสอบเบื้องต้นในเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราดูแล้วเรายังไม่สามารถ เข้าใจได้ในคำฟ้องก็อาจจะต้องถือคำฟ้องนั้นไปปรึกษาทนายความนะครับ เพื่อที่จะหาแนวทางในการดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลต่อไปนะครับ
ครับแล้ว ผมเห็นว่านัดแรกของศาลเนี่ยในหลาย ๆ ครั้งที่เป็นคดีของสถาบันการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าคดีผู้บริโภคถูกต้องไหมครับ
ครับ
ในนัดแรกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนัดไกล่เกลี่ยก่อน ซึ่งเราเนี่ยในฐานะลูกหนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องไปศาลในนัดแรกไหมครับ
ก็ คดีผู้บริโภคนะครับนัดแรกมันก็จะเป็นนัดไกล่เกลี่ยให้การแล้วก็สืบพยาน ซึ่งในหมายเรียกนั้นก็จะบอกไว้เป็นสามนัดนะครับไกล่เกลี่ยให้การและสืบพยาน ก็หมายความว่าถ้าเราไปศาลในนัดแรกนะครับศาลก็จะไกล่เกลี่ยก่อนว่าพอมีทางตกลงกันได้ไหมนะครับ แล้วก็ถ้าไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ศาลก็จะให้เรายื่นคำให้การก็คือศาลอาจจะสอบคำให้การเราก็ได้นะครับ หรือถ้าเราไม่ไปนะครับมีจำเลยไม่ไปนั่นแหละคือก็จะมีสืบพยานได้นะครับโจทก์ก็สืบพยานไปฝ่ายเดียวเพราะว่านัดนั้นมันเป็นนัดไกล่เกลี่ยให้การและก็สืบพยาน ดังนั้นนะครับ ถ้าเราได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องนะครับ เรา ควร จะไปศาลในนัดแรก ไม่ว่าจะเป็นการไปเองหรือว่าแต่งตั้งทนายความเข้าไปนะครับ อย่างน้อยที่สุดถ้าเป็นหนี้ที่มันไม่มีข้อต่อสู้เนาะคือก็พูดตามตรงว่า เวลาแบงก์หรือว่าสถาบันการเงินฟ้องเนี่ยเหตุเดียวถ้าจะเป็นเหตุเดียวแหละที่จะพอชนะคดีสถาบันการเงินได้ก็คือเรื่องอายุความ ถ้านี่เราไม่ได้ขาดอายุความส่วนมากทางศาลก็จะพิพากษาให้สถาบันการเงินมาชนะคดีดีกว่าส่วนว่าศาลจะปรับลดดอกเบี้ยอะไรต่างๆไหมอันนี้ก็เป็นอีกดุลพินิจของศาลอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบเบื้องต้นว่าคดีนี้เราขาดอายุความหรือไม่นะครับ ถ้านี่ไม่ขาดอายุความก็ ยังไงมันก็สู้แบงก์ยากนะครับ ก็ต้องไปเจรจาไกล่เกลี่ยเผื่อได้เงื่อนไข ที่ สามารถผ่อนปลนกันได้เราให้เราผ่อนจ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วผลดีเนี่ยของการที่ลูกหนี้เนี่ยไปศาลในนัดแรกเนี่ยจะมีผลดีต่อตัวลูกหนี้ยังไงบ้างครับ
ก็มีผลดีในมุมที่ว่าถ้า หนึ่งถ้าหนี้เราขาดอายุความถ้าหนี้ที่ฟ้องมาขาดอายุความก็เป็นสิทธิ์ของจำเลยที่จะสู้คดีว่าไม่ต้องชำระหนี้นะครับหรือถ้ามันไม่ขาดอายุความแต่ว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่ พอที่จะผ่อนธนาคารได้นะครับเราก็จะได้รับประโยชน์ในเรื่องของการคือส่วนลดหนี้จะลดดอกเบี้ยลดต้นเงินนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ
อืมครับแล้วถ้าหากเราไม่ไปเนี่ยจะมีผลกับเรายังไงบ้างครับในนัดแรก
ถ้าเราไม่ไปนะครับ ถ้าพยานโจทก์พร้อมสืบศาลก็จะให้โจทก์สืบพยานไปฝ่ายเดียวนะครับก็จะชนะคดีแหละตามที่ฟ้องมาส่วนมากนะครับมันก็จะชนะคดีตามที่ฟ้องมาศาลก็อาจจะพิจารณาปรับลดดอกเบี้ยหรือว่าเบี้ยปรับอะไรต่างๆลงนะครับแต่ส่วนมากก็พิพากษาแทบจะเต็มตามฟ้องนะครับ
อืม อืมแล้วในกรณีที่เราเนี่ย รู้ทราบวันนัดแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถไปได้แล้วเราไม่มีทนายความแต่ว่าเราสามารถมอบอำนาจให้คนอื่นไปแทนเราได้ไหมครับ
มอบอำนาจได้ครับแต่ว่ามันก็ควรจะชัดเจนว่ามอบไปเพื่ออะไรนะครับถ้าสมมติว่าจะไกล่เกลี่ยก็อาจจะมอบอำนาจไปเพื่อที่จะ พูดคุยกับตัวแทนของโจทก์ว่ามีแนวทางหรือนโยบายหรือมีโปรโมชั่นอะไรไหมนะครับประมาณนั้น
ครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ให้พี่ทนายนำชัยเนี่ยแนะนำในมุมมองของทนายความแล้วกันว่าในเคสเนี้ยนะครับเรามีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็โดยสรุปนะครับถ้าได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องนะครับควรจะตรวจสอบ วันนัดศาลตรวจสอบยอดหนี้แล้วก็ถ้าเรามีเหตุที่เราสงสัยว่านี่เราขาดอายุความไหมก็ควรจะถือคำฟ้องเนี่ยไปปรึกษาทนายความเพื่อที่จะ ยื่นคำให้การสู้คดีได้ทันภายในวันนัดนะครับหรือถ้าเราคิดว่านี่ไม่ขาดอายุความแล้วเราก็ยังมีงานมีรายได้อยู่พอเพียงพอที่จะผ่อนเขาได้ก็ควรจะไปศาลเพื่อพูดคุยกับเจ้าหนี้เพื่อที่จะได้รับประโยชน์ในแง่ของการผ่อนชำระได้รับดอกเบี้ยที่ลดลงอะไรเงี้ยนะครับหรือถ้าเราคิดว่าคือเราอยู่ไกล เพราะว่าคดีผู้บริโภคเนี่ยนะครับกฎหมายเขาก็บอกว่าต้องฟ้องไปยังภูมิลำเนาของจำเลยนะครับบางท่านก็มีความจำเป็นว่าบางทีภูมิลำเนาอยู่สมมติว่าอยู่จังหวัดเชียงใหม่สมมตินะครับแต่ว่าเดินทางมาทำงานที่กรุงเทพหรือว่าย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพแต่ไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านมาแล้วก็ไม่ได้มีงานทำหรือว่าเงินเดือนไม่พอใช้อะไรต่างๆก็ถ้าไม่ไปนะครับศาลก็จะพิพากษาไปแต่ว่าถ้าเงินเดือนเราไม่เกิน 20,000 มันก็อายัดเงินเดือนไม่ได้เนาะนะครับก็ต้องพิจารณาเอาว่าการไปศาลหรือไม่ไปศาลอะไรมันสร้างภาระมากกว่ากันนะครับ
ครับก็วันนี้ก็ถือว่าเราได้คำแนะนำจากพี่ทนายนำชัย มากพอสมควรนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับ
Subscribe ช่อง YouTube นำชัย Lawyer Channel แล้วก็ TikTok ทนายนำชัยด้วยนะครับเผื่อมีสาระดีๆเผื่อเราจะได้มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ